คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ชอบยกล้อนะครับผมพวกปล่อยมืออะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้ยากเลยนะทุกคนทีนี้เราก็ปล่อยเห็นไหม ชิวๆพอมัน สวัสดีคนที่เข้ามาดูช่องผู้บ่าวล้อลอยทุกคนด้วยนะผมมีคนไปคอมเมนต์คลิปเก่าเรานะครับผมมีแบบวิดันดันบวกบวกอะไรอย่างนี้นะผมก็ให้แบบว่าสอนตัวยกล้อหรือว่าแบบปล่อยมงปล่อยมืออะไรอย่างนี้นะผมพอดีว่าเซตฝาใหม่หรือว่าแยงอะไรอย่างนี้แหละเออเราก็ลองทำกันมั่วซั่วไปหมดได้ออกมาขี่ก็ถือโอกาสมาทำคลิปสอนทรงตัวอย่าอย่าพูดว่าสอนเลยเออแนะนำแบบสไตล์ของเราดีกว่านะครับผมแล้วก็พวกปล่อยมืออะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ง่ายเลยนะเฮ้ยไม่ใช่มันก็ไม่ได้ยากเลยนะทุกคนเออเดี๋ยวจะบอกก็เดี๋ยวจะทำคลิปแบบสไตล์ผู้บ่าวล้อลอยแล้วกันว่าเฮ้ยแบบเรายกกันยังไงอะไรอย่างนี้นะผมก็จะมาบอกส่วนสเต็ปเครื่องคันนี้ก็จะเป็นตอนนี้เป็นลูกหกสิบ G มันก็ไม่ได้เยอะก็เราแบบว่าเอาไว้ยกล้อเล่นอะไรเงี้ยสเตอร์ที่เราใช้มันเบอร์อะไรวะสเตอร์ที่ใช้ยก ก็เป็น สิบห้า สิบห้า ยี่สิบเก้านะครับผมที่ผมใช้ยกนะแต่ว่าถ้าให้ดีผมแนะนำเป็นพวกสิบห้า สามหกอะไรเงี้ยแล้วก็จัดให้เลยนะครับผมรถคันเนี้ย ผมเพิ่งเปลี่ยนลูกสูบไปทุกคนเออจากลูกห้าเก้ามั้งขึ้นเป็นหกสิบ ลูกเบรกอีกแล้วนะครับผมลองยกดู เฮ้ย เฮ้ย ตอนที่ทำมาน่าจะเป็นลูก ห้าเก้าหรือหกสิบตอนนี้น่าจะเป็นหกสิบแหละก็เป็นเรือนสามจุดสองเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าจะอัพอีกทีผมคิดว่าน่าจะทำเป็น สี่วาล์วแม่งก็เปลี่ยนฝาใหม่อ่ะวาล์วตัวนี้มันเป็นวาล์ว ยี่สิบห้ายี่สิบเก้ามั้งทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะคนที่อยากจะต่อเกียร์บอกเลยว่าคือมันไม่ยากเลยนะก็เดี๋ยวลององศาแบบว่าธรรมดาไปก่อนนะผมแล้วก็สับทิ้งไปเลยพอสับทิ้งไปปุ๊บ เดี๋ยวรถมันจะร่วงเองถ้าแบบว่ารอบมันตึงๆหน่อยมันก็สามารถแบบว่า ยกไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวตัดคลิปไปตอนที่เราไปเส้นทางไปนาเลยแล้วกัน เราก็มาโผล่กันที่ทางไปนาอีกเช่นเคยนะครับผมทางที่เราแบบว่าจะมาใช้เสียงแล้วก็มายกล้ออะไรอย่างนี้ผมจะมาทางที่แบบว่าไม่ค่อยจะมีบ้านคนนะผมก็ safe ที่สุดเท่าที่จะ safe ได้แล้วก็ล่าสุดได้ข่าวว่ามีน้องๆเพิ่งเกมไปนะผมนะเส้นนี้นะก็ไม่แนะนำให้แบบว่ามาแข่งกันอะไรแบบนี้นะผมมาจับกลุ่มแข่งกันอะไรอย่างนี้นะก็สำหรับคนที่บอกว่ายกขาลากปล่อยมือเดียวมันจะยากอะไรวะนี่นี่ผมจะยกให้ดู นี่ เป็นไง ไง แต่ถ้ายกจริงๆต้องเป็นเกียร์สองนะผมถ้าเป็นแต่ก่อนนะก็คืออยากจะบอกว่าชิลมากตอนนี้ ลูกสูบมันก็อัพมาจากแต่ก่อนมันก็ห้าหกนะทุกคน รอบอะไรงี้มันก็ กระโชกโฮกฮากเออ ก็สำหรับผมผมว่ามันมันก็มี torque เยอะกว่าห้าลูกห้าหกเยอะนะเท่าที่ทำมานะผมก็ส่วนคนที่อยากจะยกเร็วก็ไม่จำเป็นต้องปล่อยลมยางนะผมก็สามารถแบบว่ายกแล้วก็ต่อเกียร์ไปเรื่อยๆได้เลยนะผมนี่ดู นี่ แต่แล้วก็ต่อไปเรื่อยถ้าสมมติว่าอยากให้มันเร็วเราก็เอาหน้าลงนะครับผม เอาแบบ องศาข้างหน้าลง <laughs> มันเป็นหลุมว่ะ นี่ ส่วนคนที่ทรงตัวนี่นี่คอนเทนต์ที่อยากจะทำวันนี้นะผมก็สำหรับคนที่ทรงตัวไม่ได้นะครับผมนี่ คือปัจจัยหลักเลยสำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้นะผมเนี่ยจะอยู่ที่ลมยางนะครับผมสำหรับคนที่ยก แล้วก็ ยกช้าๆไม่ได้อะเออนี่ใช้เบรกก็เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวนะผมนี่ เราปล่อยไปเลยนะปล่อยจนแบบว่ามันแบนน่ะก็ไม่ถือว่าแบนมากแหละกดไปแล้วมันยุบอ่ะเออก็น่าจะพอแล้วนะผมส่วนการทรงตัวเอาง่ายๆ พูดเหมือนง่ายนะแต่เวลาทำมันยากนิดนึงนะครับผมก็ถ้ามันเอียงไปซ้ายให้เราเอียงไปขวาถ้ามันเอียงไปขวาให้เราเอียงไปซ้ายสลับกันเข้าใจไหมอันนี้คือโล่งๆเลยนะจะไม่มีรถผ่านนะผมอันนี้ที่ผมเล่นนะดูนะ เนี่ยถ้ามันเอียงไปขวาผมก็จะเอียงไปซ้ายถ้ามันเอียงไปซ้ายผมก็จะเอียงมาขวา ประมาณนี้เห็นปะ จะเอาขาขึ้นก็ได้นะ นี่แต่ นี่ก็จะไปแบบนิ่มๆเพราะว่ายางเนี่ยมันอ่อนแล้ว แหม นิ่มๆเลยถ้าไม่มีลงมีหลุมมันก็จะไม่ค่อยเอียงนะผม นี่นี่ นี่นี่ เป็นไง ถ้ามันเอียงขวาเราก็เอียงซ้ายถ้ามันเอียงซ้ายเราก็เอียงขวานะครับผม นี่ ก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่อยากจะทรงตัวและยังทรงตัวไม่ได้นะผมส่วนปล่อยมือ อยากจะบอกว่าโคตรจะ easy แล้วนะครับเป็นเวฟจะดีหน่อยเพราะว่าพักเท้ามันจะไม่พับแต่ถ้าเป็น เอ็ม เล็กนะผม มันจะข้อเสียคือพักเท้ามันพับได้ เราก็งัดเกียร์แทนแล้วกัน เนี่ยเทคนิคนะครับผมสำหรับคนที่แบบว่าคือยังไม่เคยให้เราเอาขาเกี่ยวตรงไหนก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นรถอย่างเงี้ยผมจะงัดเกียร์ไว้นะครับผมก็งัดอย่างนี้งัดสองไว้แต่ห้ามเอาลงนะ คือห้ามปล่อยลงอ่ะเออพอเรางัดเกียร์ปุ๊บ นี่ ทีนี้เราก็ปล่อยเห็นไหม ชิวๆพอมันสูงเราก็ กดลง ให้มันช้า <laughs> แห้งหลุมมาไปเลยไปเลย นี่แหม ปึ๊บ เฮ้ยหลุมอ่ะ <laughs> ยกแม่งยกเฉียบหลุมไปเลยว่ะ นี่แหม เหมือนแบบเป็นรูปตัวดำ นะ ก็ชิวๆนะครับผม ก็เป็นท่าที่แบบว่าผมเล่นแล้วแบบค่อนข้างที่จะชัวร์นะแต่ถ้าเอาชัวร์กว่านี้ก็ขับสองแขนจะดีกว่านะครับผมท่าที่แบบว่าเอาไปเล่นในสนามสนามอะไรอย่างนี้นะผมท่านี้ก็จะคุมง่ายอยากจะบอกว่าถ้าใครมีรถตรงนี้นะก็ลองเล่นดูนะผมสำหรับวัยรุ่นคลัตช์มือนี่นี่ท่านี้เลย ท่าวิบากหรือว่าถ้าวัยรุ่นตัวดำจะรัวคันเร่งให้ดูสักรอบแล้วกันอย่างนี้ไฟอย่างนี้ เฮ้ย แหม ก็จะประมาณนี้ นี่แต่ชิวๆเราก็จะร้องเพลงก็ได้นะส่วนใหญ่เวลาผมจะมาซ้อมอะไรเงี้ยผมจะใส่หูฟังนะคือมันชิวจัดเลยนะท่านี้ นี่ ลงหลุมเราก็ไม่ต้องสนนะผมเดี๋ยวขอล้อลงกันแล้วกันเพราะว่ามีคนมาเราก็จะ ไม่ไปยกสวนเขานะผมก็คือโอกาสพลาดมีตลอดนะเล่นอะไรแบบนี้นะผมก็ save ไว้จะดีกว่าส่วนยกล้อหลังมันก็มันก็ง่ายนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือยางหน้าผมหมดอ่ะใครที่เป็นเพื่อนใน Facebook ผมก็จะรู้นะผมว่าผมเล่นแบบไหนสไตล์ไหนได้บ้างนะยกเร็วก็ได้ยกช้าก็ได้เร็วไม่เร็วมันอยู่ที่ สเต็ปเครื่องนะครับผมดูเดี๋ยวขอยกแบบ สี่เกียร์ อ่าสี่เฮ้ยอันนี้สามนี่หว่า เฮ้หลบหลุมอ่ะแต่ หลุมซ้ายหลบขวาแต่ หลุมขวาหลบซ้าย แต่เกียร์สี่ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังฝึกอยู่อะไรเงี้ยผมก็อยากจะให้ไปฝึกในสนามที่ปิดอะไรเงี้ยนะผมส่วนคลิปนี้ก็ผมพยายาม safe ที่สุดแล้วนะผมนี่มันเป็นทางที่แบบว่าเป็นทางไปนาเออเห็นปะ เนี่ย ก็ไม่มีแบบบ้านคนอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ไม่ได้แบบว่าเอาไปเบิ้ลหรือว่าเอาไปดีดคลัตช์เสียงยกล้อแบบก่อกวนชาวบ้านนะผมนี่ทางที่ผมมาเล่นก็เป็นทางอย่างนี้เลยเป็นไง ก็กลัวจะแบบดราม่าอะไรอย่างงี้นะครับผมใครที่แบบว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะผมไปละ